สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ ตามเทรลเลอร์กันครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาย้ายเจ้าน้องใหม่ไปลงหน้างานกันครับ หน้างานก็ แถวแถวถนนเส้นสองสี่นะครับ สาย โชคชัยเดชอุดมครับ นี่ครับ เทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์หลวงตาจางครับ พระคุณเจ้าครับพระคุณเจ้าพระครูชัยยะนเมติครับ เทรลเลอร์ รอเลยครับรอ นี่ครับตามตูดกันมาครับ มาจากสุพรรณบุรีนะครับคันนี้ ซื้อมาจากสุพรรณบุรีนะครับ สี่แสน กลางๆครับ เนี่ยครับ ใช้บริการ ของตาหมูครับลูกศิษย์เอกหลวงตาจางครับ ศิษย์เอก พระครูชัยยะนะครับเอาตามกันดูหน่อยว่า ผมจะพา เพื่อนๆ มาดูนะครับ ตามมาดู ก็เป็น โรงงานไฟฟ้านะครับไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะครับ เอ่อ เรียกกัน ง่ายๆก็โรงงาน ไฟฟ้า ดับเบิล เอ นะครับ ดับเบิล เอ ของ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ตั้งก็ตำบลตานีนะครับ อยู่กับพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับแล้วก็ คุณปู่หน้ายาวครับเครื่อง Pd6 ครับ อื้อหล่อ อ่ะ ไหนเจ้า น้องใหม่ของเรานั่นนะครับเพื่อนๆ อยู่บนกองชิปครับ โอ้ยไม่ใช่กองชิป เขาเรียกว่าอ่า กอง กอง อ่า ขี้เถ้าครับขี้เถ้า ก็มี Sk หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหนึ่ง เจ้ามาร์คทีแล้วก็ P พี ซี สองร้อย รุ่นสามนะฮะแล้วก็ บูมยาวก็เป็นเจ้า ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ ครับตัวนั้นเป็น แซด เอ็กซ์ น่าจะเป็น ห้าจี ครับ บูมยาวนะฮะ เอา อ่ะถอยรถจอดก่อนนี่ครับ อีไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่ารถ <laughs> ยี่ห้ออะไรนะครับแต่เครื่อง Pd6 ครับ น่าจะเป็น Nissan ครับหัวยาว Nissan หรืออิสุ คิดไม่ออกอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูการ ขึ้นรถ เทรลเลอร์กันนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เตรียมขึ้นเทรลเลอร์กันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ เอ่อ ขี้เถ้านี่ อันตรายมากเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม ดูบุ้งกีนะครับ เห็นแดงๆไหมครับ เพิ่งตักเมื่อวานนะครับเมื่อวานถึงตอนเย็นเนี่ยครับ นี่ นี่ครับแดงมากเลยครับสนิมครับ เออ เพิ่งตักเมื่อวาน ทิ้งไว้คืนเดียวครับสนิมขึ้นเยอะขึ้นไวมากเลยครับ เป็นไปได้ก็อย่าเออ ไม่ควรตักนะครับ รถดำก็เช่นกันนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้สนิมขึ้นเยอะนะครับแล้วกระบะก็ ผุง่ายครับ งอกเป็นดอกเห็ดเลยล่ะครับ เอ่อเดี๋ยวเราจะ ขึ้นขี่บนหลังพี่ใหญ่นะครับ คุณปู่ Pd6 นะครับ <laughs> ครั้งแรกครับครั้งแรก บางทีเอ่อเราขึ้นรถเทรลเลอร์คันที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยนี่มันอันตรายนะเพื่อนๆ เพราะเรายังจับจุดไม่ถูกนะครับว่า มันจะ กระดกไหม รถแมคโครน้ำหนัก กดกดรถกดกดหัวรถเทรลเลอร์ขึ้นไหวหรือเปล่าเออนะฮะ ก็ต้องใช้ความชำนาญ พอสมควรครับ ก่อนขึ้นเทรลเลอร์เราควรจะ ปั่นโซ่ก่อนครับปั่น track ก่อน อย่าให้ track ปีนนะครับอันตรายนะครับ แล้วก็ดูทางซ้ายทางขวาเอ๊ะรถ รถเรา ใบแท็กของเราสองข้างนี่มัน พอดีกระบะไหม มันแคบกว่ากระบะไหมหรือมันกว้างกว่ากระบะนะครับ อ่ะ ขออนุญาตกดทางนี้นะเพื่อนๆ กดลงไม่เอ่ย หันเลยดีกว่าครับ <laughs> มันจะได้ไม่กระดกแรงนะฮะอันตรายครับ เสียเหมือนกันนะนี่เพื่อนๆ ขึ้นลงรถเทรลเลอร์ควรที่จะ เปิดเอาปิดประตูนะครับ ปิดประตูนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับควรปิดประตูนะครับ ปล่อยเบรกเลยปล่อยเบรกเลย เบรกเบรก เทรลเลอร์ไม่ปล่อยเบรกครับเดี๋ยว เบรก เทรลเลอร์แกไม่ปล่อยเบรกครับ โอ้ อีกว่า อ้าว ขึ้นครั้งแรกครับกับเจ้า Pd6 ก็ ทุลักทุเลหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันข้างล่างกัน ครับ ไหลบ่ ไปเลยบ่ นี่ครับขึ้นแล้วครับ ขึ้น เดี๋ยวเราตามเจ้าน้องใหม่กันครับ ขึ้นคุณปู พี ดี หก นะครับไปงาน ขุดโตนะครับ เสียวครับเสียว สูง สูงมากเลยครับแต่ดีกระบะกว้างหน่อยนะครับ นี่ครับ ลักทุเลหน่อยนะครับอ่ะยังขายเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเจ้า Sk120 ขีดหนึ่งเจ้าน้องใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตามกันไปดีกว่า โอ้ อ่ะเดี๋ยวตามกันไปดูที่ ลงกันเลยครับเพื่อนๆ